สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 30% และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 2,400 ถึง 2,500 บาทสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้เราก็มาลุยกันต่อใน dungeon มิตินักรบชั้นที่ 7 ถึงชั้นที่ 9 นะครับ ซึ่งจากที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความยากขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครของผมมันก็ยังไม่ค่อยเก่งด้วยแหละเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเนี่ยแค่พอเอามาทำคลิปแนะนำทุกคนได้ ผมก็โอเคแล้วล่ะ เอาละแล้วเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงในชั้นที่ 7 แล้วนะครับ และสำหรับในชั้นนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะ ผมจะเลือกความยากในระดับฝันร้ายนะครับ ซึ่งในชั้นนี้นะครับ ค่าพลังรวมที่แนะนำเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 19,530 เลยนะ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับพลังรวมของตัวละครผมมากๆเลย แต่ผมคิดว่าผมก็น่าจะยังพอไหวอยู่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรามั่นใจแล้วเนี่ยก็กดยืนยันไปได้เลยเนาะ โอ้รอบนี้ตารางลูกเต๋าไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผม มี buff ให้เรา2ช่อง แล้วก็มี debuff 2ช่องเช่นเดียวกันนะ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินเลย buff ไปจนหมดแล้วเนาะ ก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าจะโชคดีเดินตก debuff หรือเปล่า <laughs> นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน dungeon ชั้นที่ 7 เนี่ย เราก็จะเข้ามาเจอกับบอสแม่ไก่นะครับ และสำหรับวิธีการเล่นนะครับ ผมก็เหมือนกับใน dungeon หลักเลยนะ คือเราเนี่ยจะต้องทำการฆ่าแม่ไก่ให้ได้ และเรานะครับก็ต้องคอยหลบ skill ไข่เน่าของบอสแม่ไก่ด้วยนะครับผม นี่นะครับ และ turn แรกเนี่ยก็อย่างที่ผมแนะนำนะครับ ให้เรานะครับกดฟื้นฟูพลังชีวิตไปด้วย และถ้าใครนะครับไม่แน่ใจระยะองศาในการยิงเนี่ยเราสามารถกดดูได้นะครับว่าความแรงในการยิงของเราเนี่ยควรจะประมาณเท่าไหร่เนาะ อันนี้ผมจะยิงไปสักประมาณ 43 นะครับผมโอ้ก็เกือบไม่โดนเหมือนกันนะครับเนี่ย เท่ากับว่าเดี๋ยวเราน่าจะต้องยิงแรงเพิ่มขึ้นอีกหน่อยเนาะ นี่นะครับบอสแม่ไก่โจมตีค่อนข้างแรงอยู่นะครับ นี่นะครับพอมาถึง turn นี้เนี่ยมันมีวง skill เนาะก็เหมือนเดิมเลยนะครับ เหมือนกับที่เราเล่นใน dungeon หลักเลย เดินมาจนพลังงานหมดได้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการโจมตีใส่แม่ไก่ได้เลยนะครับ อย่าลืมกด skill ของสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ เพื่อที่ damage ของเราเนี่ยมันจะได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นเนาะ เอาละตอนนี้แม่ไก่นะครับผมก็ทำการบินขึ้นไปแล้วนะครับ แล้วก็จะยิง skill ไข่เน่าใส่เรานะ ซึ่งดูแล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเราเดินหลบระยะ skill เนี่ยยังไงเราก็ไม่โดนโจมตีอยู่แล้วเนาะ แต่ถ้าเราไม่หลบเนี่ยอันนี้ถือว่าอันตรายมากนะครับ เพราะว่าแม่ไก่เนี่ยจะยิงเราแรงมากๆเลยนะครับผม ดังนั้นแล้วเนี่ยก็อย่าไปเสี่ยงเลยนะ เดินหลบได้ก็เดินหลบไปก่อนเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้เลือดของบอสแม่ไก่ก็เหลือประมาณเกือบ 70% นะ นี่จะจับเราใส่กรงนะครับ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะ มันไม่มีกรงอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราเล่นคนเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกรงมาขังเราเนี่ย เราก็ไม่น่าจะสามารถผ่านได้นะครับผม นี่นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้า turn ไหนเนี่ยเราสามารถกดเลือดเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตได้เนี่ย ก็ควรจะกดไปด้วยนะ อย่างน้อยเนี่ยมีเลือดเยอะๆไว้ก่อน มันก็ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เนี่ย โอเคนะครับ เหมือนเดิมเลย turn นี้นะครับ ก็ให้เราเดินหนีออกมานะ แล้วก็อย่าลืมกด skill สัตว์เลี้ยงนะครับ ผมได้ skill ulti มา2 turn แล้วอะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสใช้เลยนะครับ <laughs> โอ้อุ้ยโอ้โห ยิงผ่านหัวแม่ไก่ไปอย่างน่าเสียดายนะครับ โอ้โห โอ้โห เป็นอะไรที่แบบน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ ช็อตเมื่อกี้ มันยิงผ่านแม่ไก่ไปได้ไงครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่านเพราะว่าเรายิงพลาดในช็อตเมื่อกี้เนี่ย ก็จะเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆเลยนะครับ พูดแล้วก็เศร้านะครับผม <laughs> แทนที่เราจะทำ damage ได้เพิ่มเติมเนาะก็พลาดไปซะอย่างนั้นนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูแล้วก็น่าจะยังพอสามารถฆ่าแม่ไก่ได้อยู่นะครับผม โอเคนะครับ ใน turn นี้เนี่ยแม่ไก่นะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยทำการสะกิดใส่เรานะครับ แล้วผมจะพูดให้ตื่นเต้นทำไมเนาะ <laughs> มันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปจากเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำการโจมตีแม่ไก่ได้เลย ซึ่งใน turn ต่อไปเนี่ย ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ก็น่าจะเรียกวง skill ไข่เน่ามาใส่เรานะครับ ใช่ไหม นี่เหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่ารอบนี้เนี่ย ผมจะไม่ยอมยิงพลาดเหมือนใน turn ก่อนหน้านี้แล้วนะ โอเคนะครับ ความแรงในการยิงก็ น่าจะประมาณนี้นะครับผมลมส่งด้วยอ่ะ นี่ damage ก็น่ารักอยู่นะครับผมติดคิมา 4,000 นะ ซึ่งดูแล้วเนี่ยใน turn ต่อไปก็มีโอกาสที่ผมจะสามารถจัดการบอสแม่ไก่ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็กด skill นะครับผมแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายใส่บอสแม่ไก่ได้เลย ถ้าเกิดว่าติดคิเนี่ยเราก็อาจจะฆ่าบอสแม่ไก่ได้เลยนะเนี่ย โอเคนะครับ critical ไม่ติดเลยเนาะแต่ว่าบอสแม่ไก่ก็เหลือเลือดประมาณ 5% เท่านั้นเอง ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ นี่นะครับสำหรับใครนะครับที่พลังโจมตียังไม่แรงพอเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกเนาะว่าให้เรานะครับกดฟื้นฟูพลังชีวิตด้วยแต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะฆ่าบอสแม่ไก่ได้แล้วผมก็เลยไม่กดยาเลือดนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเนี่ยสามารถจัดการบอสแม่ไก่ได้แล้วเนาะเราเนี่ยก็จะสามารถเข้าไปเล่นในชั้นที่8ต่อได้เลยนะและในรอบนี้เนี่ยผมก็ได้คะแนนเพิ่มมาอีก40คะแนนเลยนะครับผมก็เป็นอะไรที่แจ่มแบบสุดๆเลยนะ เอาละครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงดันเจียนในชั้นที่8แล้วนะครับและสำหรับในชั้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นชั้นแรกที่ผมจะเลือกระดับความยากแค่ระดับทั่วไปนะครับเพราะว่าจากที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยชั้นนี้ค่อนข้างอันตรายเลยนะดังนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าผมไม่เสี่ยงดีกว่านะครับ โอเคนะครับแล้วสำหรับในระดับความยากทั่วไปเนี่ยค่าพลังรวมแนะนำก็อยู่ที่ประมาณ 13,000 เนาะหลังจากที่เรามั่นใจแล้วเนี่ยก็กดยืนยันไปได้เลยนะครับ โอ้รอบนี้ก็มีช่องที่เป็นบัฟรูปดาบอยู่ทั้งหมด3ช่องนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูดวงของเราดีกว่านะครับผมโอ้อะไรจะดวงดีขนาดนี้นะครับเนี่ย <laughs> ผมว่าระบบมิตินักรบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างกวนประสาทเรามากๆเลยนะครับทั้งที่บัฟมันก็อยู่ข้างหน้าเราตั้งเยอะแยะนะครับผมคิดดูนะครับลูกเต๋าเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด6หน้าเนาะซึ่งของดีๆเนี่ยก็จะมีเลข1 2 3 4แล้วก็6นะครับแต่ว่าผมทอยได้เลข5เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบ ชวนหัวร้อนมากๆเลยนะครับผม <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบตัวเกมน่าจะล็อกมาแล้วอะนะ <laughs> โอเคนะครับหลังจากที่เราเข้าดันเจียนมาแล้วเนี่ยเรานะครับก็จะมาเจอกับกูรูตัวสีฟ้าแล้วก็สีชมพูนะซึ่งวิธีการเล่นในดันเจียนนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับในดันเจียนเนื้อเรื่องวังกูรูระดับฮีโร่เลยนะครับก็คือเราเนี่ยจะต้องทำการฆ่ากูรูสีชมพูให้ครบตามจำนวนที่กำหนดนะครับแต่ความยากของดันเจียนนี้ก็คือเรานะครับจะตีเจ้ากูรูสีฟ้าไม่เข้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะครับจะต้องระวังการโดนกูรูสีฟ้าเข้ามารุมโจมตีนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมลองสุ่มความแรงก่อนแล้วกันเนาะ นี่นะครับผมก็เท่ากับว่าผมต้องยิงถึงประมาณ3ครั้งเลยนะกว่าเจ้ากูรูจะตายนะครับ ก็เป็นอะไรที่อันตรายแบบสุดๆเลยอะ เพราะฉะนั้นนะครับในดันเจี้ยนนี้เราก็ต้องเล่นแบบค่อนข้างระมัดระวังหน่อยนะ ถ้าสมมุติว่าเราสามารถฆ่ากูรูสีฟ้าได้เนี่ยผมดูแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรนะครับแต่ปัญหาก็คือเราตีกูรูสีฟ้าไม่เข้านี่แหละนะครับผม เอาละตอนนี้กูรูก็พยายามเดินเข้ามาโจมตีใส่เราเรื่อยๆนะ เราก็พยายามลดเลือดให้ได้มากที่สุดนะครับผม กว่าที่เจ้ากูรูจะเดินขึ้นมาถึงเราเนี่ยเราก็น่าจะสามารถลดเลือดได้เกินครึ่งแล้วนะ โอเค นี่นะครับผมก็ทำการโจมตีไปเรื่อยๆเลย เอาจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพลังชีวิตหรือว่าพลังรวมของตัวละครเราเยอะเนี่ยดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ และสำหรับในดันเจี้ยนนี้นะครับ เอาจริงๆแล้วนะ ผมแนะนำว่าเราเล่นแค่ความยากนะครับผมในระดับง่ายก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ แต่อันนี้เนี่ยผมอยากลองเล่นในระดับความยากที่มันเป็นระดับทั่วไปเนาะซึ่งก็ดูแล้วก็ยากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเนี่ย แล้วผมควรจะต้องทำยังไงดีนะครับนี่ เดี๋ยวผมกดโล่เลยแล้วกันนะครับ นี่โอ้แล้วก็กดยิงไม่ทันนะครับผมบัวแต่คิดเยอะไปหน่อยนะครับ นี่เห็นไหมขนาดผมมีโล่นะครับ ผมยังโดนตีดอกละ100เลยอะ อะไรมันจะแรงขนาดนี้นะครับ <laughs> เอาละเดี๋ยวเราก็ทำการลดเลือดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าการโดนตีครั้งนี้เลือดเราจะลดไปประมาณเท่าไหร่เนาะโอ้ ก็ลดไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เอาละเพื่อความปลอดภัยนะครับนี่ ถ้าสมมุติว่าเราฆ่ากูรูได้สัก 2-3 ตัวเนี่ยมันก็น่าจะดีหน่อยนะครับผม นะครับ เราก็ทำการโจมตีได้เลยโอ้ โอ้ <laughs> เราพลาดนะครับ โจมตีโดนตัวเองนะครับผมในดันเจี้ยนนี้นะครับ ถ้าเราโจมตีโดนตัวเองเนี่ย พลังชีวิตของเรามันก็จะลดลงไปด้วยนะ โอ้โห ช็อตนี้เป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับผมเห็นไหม ผมพลาดยิงใส่ตัวเองนะครับผมก็เอาซะผมเกือบตายเลยอะ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะเราก็จะบินขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ แล้วดูนะครับว่าเจ้ากูรูเนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเลยเนาะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างอันตรายมากๆนะครับ นี่เดี๋ยวเราฟื้นฟูพลังชีวิตไปก่อนนะครับ เพราะว่าจำนวนรอบในการเล่นเนี่ยมันก็ต้อง200รอบเลยเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องด่วนก็ได้นะครับผม มันเดินเข้ามาแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมวัดใจหน่อยแล้วกันนะครับ ต้องระวังนะครับ อย่าโจมตีโดนตัวเองนะ เพราะว่าพลังชีวิตของเราก็จะลดลงไปด้วยเนาะ อ้าว ตอนนี้นี่เราสามารถฆ่าเจ้ากูรูสีฟ้าได้แล้วนะครับ เอ๊ะ หรือว่าสรุปแล้วเราสามารถฆ่าได้วะ หรือว่าข้อมูลผมจะผิดพลาดก็ไม่รู้เนาะ อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าผมจำไม่ผิดจากที่ผมเล่นตอนแรก รู้สึกเหมือนว่ามันจะฆ่าไม่ได้นะครับ แต่ทำไมอยู่ดีๆรอบนี้เราฆ่าได้วะ ก็ดีไปนะครับผมถ้าเราฆ่าได้เนี่ย มันก็ทำให้เรานะครับ ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะเนาะ โอเค นี่นะครับ ตอนนี้เราก็จัดการเจ้ากูรูสีชมพูครบ10ตัวแล้วนะครับ แล้วเราก็สามารถผ่านดันเจียนได้แล้วนะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมก็ได้คะแนนเพิ่มมาแค่15คะแนนเท่านั้นเองเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ดีกว่าเราเล่นไม่ผ่านนะ เอาละเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในชั้นที่9เลยแล้วกันนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง dungeon ในชั้นที่ 9 แล้วนะครับ และสำหรับในชั้นนี้เนี่ยผมก็จะเลือกระดับความยากที่ฝันร้ายเหมือนเดิมเลยนะ เพราะผมคิดว่าผมเนี่ยน่าจะเอาตัวรอดในชั้นนี้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าในชั้นนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่นะ โอเคนะครับ เราก็กดยืนยันไปได้เลย โอ้โห รอบนี้ตารางลูกเต๋านะครับ ถือว่าค่อนข้างแย่มากๆนะครับ มี buff ให้เราแค่1อันนะครับ แต่ว่า debuff เนี่ยมีตั้ง5ช่องเลยนะครับผม ซึ่งดูแล้วผมก็ไม่น่ารอดหรอกนะ <laughs> นี่นะครับ ทอยลูกเต๋าครั้งแรกนะครับผม defense ก็หายไป 20 นะครับ ครั้งที่2 พลังโจมตีหายไปอีก 40 นะครับผม อะไรมันจะแย่ขนาดนี้นะครับเนี่ย โอ้โห buff ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเรามาโดน debuff อีกนี่มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างแย่มากๆเลยนะ นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้า dungeon มาแล้วเนี่ยนะครับ เรานะครับก็จะเจอกับเจ้าปืนเลเซอร์ที่อยู่ทางด้านบนจำนวน 4 อันนะ ซึ่งเงื่อนไขในการผ่านในรอบนี้นะครับผมเราเนี่ยจะต้องหลบแสงเลเซอร์ให้ได้นะครับผมภายใน 40 turn นะ คือเราเนี่ยโดนเลเซอร์ยิงได้นะครับ แต่ว่าเลเซอร์เนี่ยมันก็จะยิงเราแรงมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่ควรจะโดนนะครับผมนี่เห็นไหมผมโดนยิงไปประมาณ 1,300 นะครับ โอ้โห ทุกคนคิดว่าผมจะต้องหลบไปทางไหนถึงจะปลอดภัยครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ก็เป็นอะไรที่อันตรายแบบสุดๆเลยเนาะ นี่นะครับ ดูแล้วก็ คิดว่าน่าจะหลบได้อยู่นะ เดี๋ยวผมกดฟื้นฟูพลังชีวิตไปก่อนแล้วกันนะครับ นี่นะครับผม โอ้โห เราต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ในการ ดูระยะของปืนเลเซอร์นะครับ ว่ามันจะยิงมาถึงเราหรือเปล่าเนาะ นี่นะครับ ก็ เอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เราก็เดินหลบไปหลบมาเรื่อยๆ ถ้าสมมุติว่าเราดูแล้วว่าเราเดินหลบไม่ได้เนี่ย ก็สามารถใช้ไอเทมเครื่องบินจรวดเพื่อบินไปยังฝั่งตรงข้ามได้อยู่นะ นี่นะครับ ดูแล้วก็ไม่น่าจะโดนหรอกนะครับผม นี่ ประสบการณ์ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเนี่ย เอาละ ตอนนี้ปืนเลเซอร์มันก็ เล็งมาใส่เราแบบชุดใหญ่แล้วนะครับเนี่ย ผมควรจะต้องทำยังไงดีอะ โอ้โห เฉียวหลังไปนิดเดียวนะครับผม <laughs> และจำนวนในการรอดชีวิตเนี่ยต้อง 40 turn เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะ ผมแนะนำว่าให้เราเดินไปเดินมาอยู่ไปปลายขอบนี่แหละนะครับผม มันก็จะค่อนข้างปลอดภัยอยู่นะ นี่นะครับ ตอนนี้ปืนเลเซอร์มันรู้ทันแล้วนะครับ ผมดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเล่นเราแน่เลยฮะรอบนี้ แต่เดี๋ยวเราลองเสี่ยงดูหน่อยแล้วกันนะครับ ผมอาจจะรอดก็ได้นะ นี่นะครับ โอ้โห โดนไป2ดอกเต็มๆนะครับผม โอ้โห ตาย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  โอ้โห โดนไป2ดอกแบบนี้นี่ก็เอาเรื่องนะครับเนี่ย โอ้โห คิดว่าน่าจะปลอดภัยนะครับ ที่ไหนได้โดนไป2ดอกเต็มๆเลยนะ ผมควรจะต้องทำยังไงดีวะเนี่ยนี่นะครับเดี๋ยวเราฟื้นฟูพลังชีวิตไปด้วย ตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่21แล้วนะครับผมผ่านมาแล้วครึ่งทางนะครับแต่ว่าก็ยังอันตรายอยู่ดีนะ นี่นะครับดูแล้วน่าจะปลอดภัยอยู่ครับฟื้นฟูพลังชีวิตไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคเฉียวไปเฉียวมานะครับผมดันไปพลาดโดนยิง2อันติดนะครับผม เจ็บหนักเลยนะครับช็อตเมื่อกี้เดี๋ยวเราฟื้นฟูพลังชีวิตก่อนเนาะ นี่นะครับพยายามทำเลือดให้เยอะๆเข้าไว้นะครับผมเพื่อความปลอดภัย เอาละตอนนี้ปืนเลเซอร์มันจ้องจะเล่นเราแล้วนะครับ ซึ่งรอบนี้ผมดูแล้วผมเดินไปน่าจะไม่ปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะบินไปสักหน่อยแล้วกันนะครับผม นี่น่าจะหลบระยะของแสงเลเซอร์ได้อยู่นะโอ้สบายสบายเลยครับ <laughs> เอาละตอนนี้เรามาอยู่ตรงกลางเนี่ยจะค่อนข้างเริ่มเสี่ยงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเดินกลับไปที่ทางด้านขอบทางเดินเหมือนเดิมนะครับผม นี่ แม่ตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่29แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะให้เราเล่นทำไมตั้ง40 turn เนาะ <laughs> ไอเราก็หลบไม่ค่อยจะเก่งด้วยนะครับผม นี่ก็ยังถือว่าปลอดภัยนะครับ เอาละตอนนี้ปืนเลเซอร์ก็ จ้องมาที่เราแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมเดินมาหน่อยแล้วกันนะ นี่แหละประมาณนี้แหละน่าจะปลอดภัยนะครับผม โอ้ เอาเรื่องอ่ะ โอเคปืนเลเซอร์หันไปทางฝั่งทางด้านขวามือค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะบินไปสักนิดหน่อยนะครับผม นี่ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเอาละตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่35แล้วนะครับ โอ้ยปืนเลเซอร์มันก็ จ้องมาที่เราแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมกดโล่กันไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมมันก็จะทำให้เราเนี่ยโดน damage เบาลงนะครับ นะ ช็อตเมื่อกี้ผมรอดมาได้ไงครับเนี่ย <laughs> เอาละตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ที่38แล้วนะครับก็ อีกแค่3 turn เท่านั้นเองนะดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเนาะ สำหรับวิธีการเล่นก็ประมาณนี้แหละนะครับผมให้เราเนี่ยพยายามหลบแสงเลเซอร์ให้ได้มากที่สุดนะครับ เอาละเดี๋ยวในรอบนี้ผมก็จะบินไปไกลสักหน่อยแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าบินไปโดนแสงเลเซอร์นะ <laughs> โอเคนะครับหลังจากที่เราเนี่ยสามารถเอาชีวิตรอดได้ครบ40 turn เราเนี่ยก็สามารถเข้าไปลุยต่อในชั้นที่10ได้เลยนะครับและสำหรับในรอบนี้เนี่ยผมก็ได้คะแนนเพิ่มมาอีก40คะแนนเลยนะครับผม โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับวิธีการเล่น dungeon หอคอยมิตินักรบในชั้นที่7ถึงชั้นที่9นะครับซึ่งถ้าชั้นไหนที่หลายๆคนรู้สึกว่ามันเล่นยากเกินไปเนี่ยก็สามารถปรับลดระดับความยากได้เลยนะเพราะว่าถ้าตัวละครของเรายังสู้ไม่ไหวต่อให้พยายามยังไงมันก็ไม่ไหวอยู่ดีนะครับยังไงก็ค่อยๆพัฒนาตัวละครขึ้นมาเรื่อยๆแล้วกันเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไปด้วยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม